ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ อุ๊งอิ๊ง ไอแพด ลอกข้อสอบลุงตู่โชว์วิสัยทัศน์ที่ลาว เห็นสื่อพาดหัวข่าวว่า นายกอิงร่วมเวทีอาเซียนโชว์วิสัยทัศน์สามประเด็นสำคัญ ทำให้อยากรู้ว่าวิสัยทัศน์ที่มาดามแพรไปโชว์ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่นครหลวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมวานนี้ แต่เมื่อฟังแล้วก็คุ้นๆเหมือนไปลอกวิสัยทัศน์ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำมาเสนอทั้งรุ่น การเข้าร่วมประชุมเวทีต่างประเทศครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองของมาดามแพร จากครั้งแรกไปประชุมสุดยอดผู้นำ เอ ซี ดี ที่กรุงโดฮารัฐกาตาร์ เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมสัปดาห์ก่อน ก็ตกเป็นข่าวให้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้วิพากษ์วิจารณ์กัน เรื่องที่ต้องท่องโพยจากการก้มหน้าก้มตาอ่าน ไอแพด จนถูกเรียกขานว่ามาดามโพยทองทานไปโดยอัตโนมัติ มาดามแพรเผยตัวตนออกมาให้เห็นจากการประชุมที่โดฮาว่าไร้ภาวะผู้นำ เหมือนมีการนำเด็กฝึกงานมาเป็นผู้นำประเทศ เนื่องจากขาดความรู้ความสามารถและด้อยประสบการณ์ เรียกว่าลำพังแค่การแต่งเนื้อแต่งตัวให้แก่ตนเองเธอก็ยังไม่รู้เลยว่าอย่างไหนดูสวยดูเหมาะสมที่สวมใส่แล้วทำให้เธอดูดีขึ้น ซึ่งเรื่องกาลเทศะนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เหนือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง สำหรับผู้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ควรจะต้องมีวุฒิภาวะในการไตร่ตรองและนึกคิด อย่างไรก็ตาม จากการประชุมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่สปป.ลาวในครั้งนี้ ภายใต้แนวคิดหลัก อาเซียนเพิ่มทวีความเชื่อมโยงและความเข้มแข็งในอาเซียน จากที่เขียนไว้ตอนต้นว่า ฟังวิสัยทัศน์ของมาดามแพรแล้วเหมือนลอกข้อสอบของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาอีกทอดหนึ่ง นึกดูแล้วก็เหมือนตอนข้อสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยรั่วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยของทักษิณชินวัตร ที่มีชื่อคุณหนูอุ๊งอิ๊งตกเป็นข่าวพาดหัวสื่อในเวลานั้นด้วย ประเด็นสำคัญ สาม ประเด็นที่มาดามแพรเสนอต่อที่ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน จากการแสดงวิสัยทัศน์เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมนั้น เน้นเรื่องความยั่งยืนของสมาชิก ความมั่นคงของมนุษย์ และการบูรณาการร่วมกันในระดับภูมิภาค เพื่อเชื่อมโยงประเทศอาเซียนที่แข็งแรงระหว่างกัน อันจะนำไปสู่การกินดีอยู่ดีของประชากรกว่า เจ็ดร้อย ล้านคนในภูมิภาค ด้านความยั่งยืน มาดามแพรกล่าวต่อที่ประชุมจากการอ่าน ไอแพด อีกเช่นกันว่า ประเทศไทยในฐานะผู้ประสานงานอาเซียนเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เห็นว่าอาเซียนต้องร่วมกันดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศและความเป็นกลางทางคาร์บอน การเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด การเงินสีเขียวและเศรษฐกิจสีเขียว รวมถึงนวัตกรรมดิจิทัลเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจในยุคสมัยใหม่นี้จะไม่กระทบสิ่งแวดล้อมหรือเกิดความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมในภูมิภาค ประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนนี้ลอกข้อสอบมาจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชัดเจน ซึ่งเป็นการบ้านที่พลเอกประยุทธ์ได้เคยนำเสนอในการประชุมระหว่างประเทศที่ใหญ่กว่าการประชุมระดับอาเซียนมาแล้ว คือการประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า หรือ เอเปก สองพันยี่สิบสอง Thailand ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกรุงเทพเมืองหลวงบ้านเรา ภายใต้หัวข้อเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล เรื่องความยั่งยืนเกี่ยวกับเศรษฐกิจสีเขียวหรือ บี ซี จี ตามที่มาดามแพรโชว์วิสัยทัศน์ดังที่ยกมานั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเสนอเป็นโมเดลหลักต่อที่ประชุมเอเปก เพื่อต้องการให้เป็นตัวเร่งในการปรับมุมมองของพฤติกรรมไปสู่โมเดลธุรกิจ ที่สามารถสร้างผลกำไรควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นที่มีขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน หกห้า ผู้นำเศรษฐกิจเอเปกยังได้รับรองเอกสารผลลัพธ์การประชุมสองฉบับ ได้แก่ปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก คศ สองพันสอง และเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งถือว่าเป็นผลสำเร็จของรัฐบาลไทยในฐานะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในครั้งนี้ โดยมีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม สาม ประการด้วยกันคือ หนึ่ง การผลักดันให้เอเปกทบทวนการหารือเรื่องเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกในบริบทหลังโควิด สิบเก้า โดยมีแผนงานการขับเคลื่อนการหารือที่ต่อเนื่องระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้เอเปกสามารถเดินหน้าได้อย่างชัดเจน สอง การฟื้นฟูการเดินทางข้ามพรมแดนที่สะดวกปลอดภัย โดยคณะทำงานเฉพาะกิจที่ไทยเป็นประธาน ได้จัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อให้เอเปกมีกลไกและแนวทางการรับมือกับอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และ สาม การรับรองเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งเป็นเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความยั่งยืนฉบับแรกของเอเปก โดยเน้นเป้าหมายหลัก สี่ ข้อ ได้แก่ การจัดการกับปัญหาสภาพภูมิอากาศ การค้าและการลงทุนที่ยั่งยืน การบริหารจัดการทรัพยากรยั่งยืน และการลดและการจัดการของเสียยั่งยืน ที่ยกมานี้เป็นเพียงแค่ประเด็นแรกที่มาดามแพรลอกการบ้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ มาโชว์วิสัยทัศน์ในเวทีประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ส่วนอีกสองประเด็น ที่มาดามแพรกล่าวถึงก็คือเรื่องความมั่นคงของมนุษย์และการบูรณาการระดับภูมิภาคที่ลึกซึ้ง ซึ่งสองประเด็นนี้เป็นการลอกข้อสอบอันเป็นการบ้านที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้แล้วทั้งสิ้น ยกให้เห็นภาพเล็กน้อยเกี่ยวกับความมั่นคงของมนุษย์ที่มาดามแพรได้โชว์วิสัยทัศน์แบบลอกการบ้านมาอ่านและเสนอต่อที่ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ซึ่งมาดามแพรกล่าวว่า อาเซียนต้องทำงานร่วมกันในการต่อสู้กับทุกวิกฤต เพื่อให้ประชาชนมีอาหารพลังงานและสิ่งจำเป็นพื้นฐาน และควรส่งเสริมการเกษตรอัจฉริยะไปพร้อมๆกับการเกษตรยั่งยืน เพื่อวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับผลผลิตและความมั่นคงทางอาหารในระยะยาวของภูมิภาค นอกจากนี้จะต้องเร่งเสริมสร้างกรอบการทำงานของอาเซียนในด้านพลังงาน เช่นการเชื่อมโยงโครงข่ายไฟฟ้าของอาเซียนเพื่อการยืดหยุ่นด้านพลังงานในภูมิภาค ประเด็นนี้ไม่เพียงแต่พลเอกประยุทธ์จะนำเสนอต่อที่ประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น หากแต่ภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่พรรคเพื่อไทยทั้งนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีและมาดามแพรตลอดจนนักการเมืองของพรรคเพื่อไทยกล่าวโจมตีและด้อยค่ามาตลอด ตั้งแต่ครั้งหาเสียงเลือกตั้งจนกระทั่งมาเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่า แปด ปีไม่มีอะไรนั้น รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้ทำและปูทางมาแล้วทั้งสิ้นอีกเช่นกัน เพราะเรื่องของ บี ซี จี นั้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตระหนักเห็นว่าเป็นเรื่องของโลกในยุคปัจจุบันที่จะก้าวไปสู่โลกแห่งอนาคตที่งดงามอย่างสมดุลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน อันเป็นโมเดลของการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันสามด้าน คือเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว ที่เขียนมาทั้งหมดนี้ หากคนทั่วไปเขารู้ว่า วิสัยทัศน์ที่มาดามแพนำเสนอต่อที่ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งนี้ ไม่ใช่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็น แต่เป็นวิสัยทัศน์ที่ลอกข้อสอบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาส่งครู รับรองขายขี้หน้าไปทั้งสามโลก เข้าสำนวนไทยที่ว่า เกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง อะไรทำนองนั้น รุ่งเรืองปรีชากุล ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty